โรงเรียนบ้านว่าน ตำบลบุแกรง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิดาบุญเจริญ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านว่านค่ะ ผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ ผ่านกิจกรรมโครงการของโรงเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านว่านได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการดังต่อไปนี้ อาทิ เช่น โครงการจิตอาสา การสอบธรรมสนามหลวง กิจกรรมกีฬา กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันคริสต์มาส และโรงเรียนบ้านว่านยังส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมทักษะทางวิชาการ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถ อีกทั้งยังมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET NT และ RT และโรงเรียนบ้านว่านยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นต้น ทั้งนี้โรงเรียนบ้านว่านยังได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย และทางโรงเรียนยังมีการสนับสนุนส่งเสริมทางด้านโอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียน และมีการแนะแนวการศึกษาต่อ กิจกรรมการรับนักเรียน และการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนอีกด้วยค่ะ กิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือทำ เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีทักษะกระบวนการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม โครงงาน กิจกรรมทักษะอาชีพ และยังมีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ทั้งนี้นักเรียนยังได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ผลที่ได้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนบ้านว่านส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และยังมีการนิเทศภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Active Learning กิจกรรม PASET เป็นต้น และบุคลากรในโรงเรียนยังเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ บริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านว่านได้เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน และหลายหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอก และทั้งนี้โรงเรียนบ้านว่านยังให้ความร่วมมือและสนับสนุนกับชุมชนเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ หน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านว่านได้เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านว่าน เทศบาลตำบลบุแกรง ที่ว่าการอำเภอจอมพระ และโรงเรียนในเครือข่ายอีกด้วยค่ะ ความสำเร็จ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานภายในและภายนอก และที่สำคัญที่สุดก็คือ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านว่านค่ะ สภาพปัญหา สืบเนื่องจากนักเรียนยังขาดทักษะการอ่านและการสื่อสารได้ ครูผู้สอนจึงมีแนวคิดที่จะนำนิทานหน้าเดียว มาพัฒนาทักษะการอ่านและสื่อสารได้ โดยออกแบบกิจกรรมให้น่าสนใจ โดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning วิธีการดำเนินการมีดังนี้ 1. มีการวางแผนการดำเนินงาน 2. มีการปฏิบัติสู่นักเรียน 3. มีการตรวจสอบผลการดำเนินงาน 4. มีการปรับปรุงแก้ไข ผลลัพธ์ที่ได้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนผ่านเกณฑ์การวัดผลในด้านทักษะการอ่านและสื่อสารได้ และมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ